นายชัดเจนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
หยุดเดี๋ยวนี้
ฟังแล้วไม่ฟัง
นี่เอามือออกจากหูมาพูดกันให้รู้เรื่อง
โอ
นายชัด้เจน
โอ้คุณจะบ่นมากเลยนะครับเดี๋ยวก็เป็นยายหรอกครับ
นี่นายชัดเจน
โอ้คุณแป้งครับเรื่องของปิ๊งเนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นเรื่องแบบเด็กวัยรุ่นอยากจะมีอะไรเป็นส่วนตัวของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ
ฉันนึกแล้วว่านายต้องเข้าข้างน้องฉัน
คุณเนี่ยไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยเพราะว่าคุณเนี่ยผ่านช่วงเวลานั้นมานานมากแล้วใช่ไหมครับ
เจนจ๋า
อยู่นี่ครับ
เจน
ว่าไงเหมียว
เจนมาทำอะไรที่บ้านไอ้แป้งทอดเนี่ย ไปดูหนังกับเหมียวนะ
อุ้ยไม่ได้หรอกเหมียวตอนนี้นะกำลังมีเรื่องเลยรู้เปล่านะยาวเนี่ยหายไป
ฮะนายเยาหายไปเหรอ ว้ายคนอะไรทำแม่หายโง่นี่
ขอโทษนะเก็บปากไว้กินอ้อยเหอะ
อุ้ย
ว้ายนี่ฉันไม่ใช่ช้างสักหน่อยนะดูให้ดีๆสิว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผอมลงแล้วอย่างมากก็เป็นได้แค่หมู อุ้ยด่านี่
อ้ายเดี๋ยว
ด่าเหมียวอ่ะยายแป้งทอด
เอางี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมกับเหมียวเนี่ยช่วยไปตามหานายาวอีกแรงแล้วกันนะครับไปเหมียว
ไม่ได้ไม่ได้เหมียวจะจัดการยายแป้งทอดก่อนยายแป้งทอดมันหลอกให้เหมียวด่าตัวเองอ่ะหาว่าเหมียวเป็นหมู
ไปเถอะนะเหมียว ปล่อยไปเถอะอย่าเพิ่งมีทะเลาะกันเลย เอ้ยไม่เป็นหรอกคุณคงจะดีขนาดนี้เอ้ยไปเถอะเหมียวไปเร็ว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 
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปหยุด
ไอ้ไม่เอานะเดี๋ยวมีเรื่องกันเลย
ไม่หยุด
แม่ แม่ โอ้ยแม่ หายไปไหนมาคนเขาตามหากันทั่วเลย
เอ้าก็แม่แค่ไปจ่ายกับข้าวเนี่ยไปตลาดเนี่ยทำไมต้องตกอกตกใจขนาดนี้ล่ะลูก
พี่แป้งพี่แป้งเจอแม่ยังอะ
เจ๊ เขาทะเลาะกันเหรอ
ดูไม่ออกอ่ะ
ไม่นี่
กอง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  ไม่มีอะไรจริงๆด้วย
หมายความว่ายังไงอะ อุ้ย โง่นี่ เจนนะเจนด่าเหมียวเหรอเจนมันนี่เดี๋ยวนี้นะเจน